ปากเป็นเอกเลขเป็นโทคำโบราณนี้ยังจริงเสมอครับ แต่ทำไมบางครั้งเราคิดว่าเราพูดความจริงแท้ๆ แต่กลับสร้างศัตรูหรือทำให้คนรอบข้างเสียใจ นั่นเป็นเพราะการสื่อสารที่ดีในทางพุทธศาสนา ไม่ได้ดูแค่ว่าจริงหรือปลอม แต่ต้องประกอบด้วยหลักวจีสุจริต สี่ ซึ่งเปรียบเหมือนแผ่นกรองอากาศก่อนที่เราจะปล่อยคำพูดออกไปครับ ลองมาเช็คตัวเองด้วย สี่ ข้อนี้ก่อนอ้าปากพูดนะครับ หนึ่ง. ไม่พูดเท็จ สัจจวาจา ข้อนี้พื้นฐานที่สุดครับ คือการพูดความจริงเพื่อให้เกิดความเชื่อใจ trust แต่ความจริงนั้นต้องถูกกาลเทศะด้วย สอง. ไม่พูดส่อเสียด อปิสุนาวาจา คือการไม่พูดจายุยงให้คนแตกแยกกัน ไม่นำความข้างนี้ไปบอกข้างโน้นเพื่อให้เขาเกลียดกัน ยุคนี้คือการเลิกนินทาหรือดราม่าในแชทกลุ่มนั่นเองครับ สาม. ไม่พูดคำหยาบ อภรุสวาจา ไม่ใช่แค่คำด่านะครับ แต่รวมถึงน้ำเสียงที่ประชดประชัน เสียดสี หรือคำพูดที่ฟังแล้วระคายหู การพูดด้วยความเมตตาจะทำให้ผู้ฟังเปิดใจรับฟังเรามากขึ้น สี่. ไม่พูดเพ้อเจ้อ อสัมภัปปราปะ คือการพูดสิ่งที่ไร้ประโยชน์ ไม่มีหลักฐาน หรือพูดไปก็มีแต่จะเสียเวลาคนฟัง ในโลกที่ข้อมูลล้นมือ การพูดน้อยแต่เนื้อเนื้อมีค่ากว่าการพูดมากแต่น้ำครับ นอกจาก สี่ ข้อนี้แล้ว พระพุทธเจ้ายังสรุปสูตรลับไว้ว่าคำพูดที่ดีต้องมีองค์ประกอบคือ จริง มีประโยชน์ น่าฟัง ถูกกาลเทศะ และออกมาจากใจที่เมตตา จำไว้นะครับคำพูดที่ออกจากปากเราไปแล้ว เราเป็นบ่าวของมัน แต่ก่อนจะพูดเราคือเจ้านาย การมีสติกำกับคำพูดด้วยหลักวจีสุจริต จะเปลี่ยนคุณจากคนปากไวเป็นคนที่มีเสน่ห์และมีแต่คนอยากอยู่ใกล้ครับ